รถถังชั่วคราวอเมริกาจีน First PTG เป็นหน่วยร่วมระหว่างสหรัฐและไต้หวัน ซึ่งก่อตั้งขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 หน่วยนี้เป็นที่รู้จักกันน้อยมาก แต่ต่อมาได้มีชื่อเสียงขึ้นในการต่อสู้ระหว่างจีนพม่าอินเดีย ในขณะที่ USAAC กำลังขนส่งเสบียงสำคัญจากอินเดียไปยังประเทศจีน Hub First PTG สนับสนุนความพยายามของพันธมิตรในการเปิดเส้นทางที่ดินผ่านพม่าที่ยึดครองโดยญี่ปุ่น โดยรักษาเส้นทางและสร้างถนนเลโดในพม่า ในวันที่ 1 ตุลาปี 1943 PTG 1 คันแรกถูกใช้งานในแรมกาในอินเดีย และได้รับคำสั่งจากกองทัพสหรัฐ โดยพันเอกรอชเวลล์ เอช บราวน์ ประกอบไปด้วย 6 กองพันรถถังชั่วคราว ส่วนของจีนมีกองพันรถถังที่ 1 และ 2 ชั่วคราว แต่ละหน่วยได้รับการสนับสนุนโดยที่ปรึกษาชาวอเมริกัน และการสนับสนุนทางด้านการขนส่ง เจ้าหน้าที่จีนส่วนใหญ่ได้รับการศึกษาในสหรัฐอเมริกา และสามารถพูดอังกฤษได้คล่อง First PTG ได้ติดตั้งรถถังเบา M3A3 สจ๊วตที่ให้ยืม ในเดือนเมษายนปี 1944 และต่อมาก็ได้ติดตั้งรถถังกลาง M4A4 Sherman 5-6 คัน รถถังเชอร์แมนบางคันถูกวาดด้วยเครื่องหมายและสีสันที่สวยงาม รถถัง PTG M4A4 Sherman คันหนึ่งถูกวาดด้วยหน้าเสือที่ทาสีบนตัวรถถัง และด้านหน้าป้อมปืนถูกวาดด้วยอุ้มเท้าและกรงเล็บบนแผ่นเกราะข้างหน้าของตำแหน่งคนขับ ด้านบนป้อมถูกทาด้วยสีเหลือง เพื่อให้หน่วยอากาศของพันธมิตรมองเห็นตำแหน่งจากพื้นดิน